Good morning, I am Pachalaporn. I am Thai. I am thirty-two years old. I was born in Bangkok, Thailand. Now I living in Sydney, Australia. Nice to meet you everyone. สวัสดีค่ะทุกคน อย่างที่เห็นกันเบื้องต้นของคลิปนะคะ คลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปที่โอจะสอนการแนะนำตัวเองเป็นภาษาอังกฤษค่ะ อย่างในคลิปนี้ก็จะสอนการแนะนำตัวที่แบบไม่เป็นทางการมากไปเนาะ หรือเรียกว่าแบบ informal ค่ะ ในการแนะนำตัวเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ของโอจะประกอบไปด้วยสี่ step ค่ะ step แรกนะคะก็จะเป็นการทักทายค่ะ step ที่ สอง จะเป็นการแนะนำชื่อของเราเองนะคะ step ที่ สาม จะเป็นการพูดข้อมูลเสริมข้อมูลเพิ่มเติม detail เกี่ยวกับตัวเราค่ะ ส่วน step ที่ สี่ ก็จะเป็นการประโยคทิ้งท้ายนะคะ ไม่ใช่ว่าแนะนำเสร็จแล้วก็ตัดจบไปเลย คราวนี้นะคะเรามาเริ่มกันที่ step แรกกันเลยค่ะ The first step ก็คือการทักทายค่ะ หรือ greeting นั่นเองนะคะ อย่างแรกเลยเราอาจจะพูดถ้าไม่เป็นทางการก็อาจจะแบบ hi hey what's up อย่างนี้ก็ได้ค่ะ หรือแบบ hi guys hi everyone หรือเราจะพูดว่า good morning good afternoon good evening ก็ได้ค่ะ step ที่สองนะคะ จะเป็นการแนะนำตัวเราเองค่ะ หรือพูดชื่อของเราเองนะคะ เราอาจจะพูดได้ว่า I am Pacharaporn หรือจะพูดว่า my name is Pacharaporn ก็คือ my name is Pacharaporn แต่ถ้าพูดเร็วๆก็จะเป็น my name's Pacharaporn ค่ะ แต่ในการแนะนำตัวเนี่ยบางทีฝรั่งเขาจะไม่มีการแบบเรียกชื่อเล่นเนาะ อย่างเราชื่อชื่อจริงเราจะดูยาวไปจะเรียกยาก แล้วก็จะพูดว่า Hi my name is Pacharaporn you can call me Pat แบบนี้ก็ได้ค่ะ มากันที่ step ที่ สาม ค่ะ การบอกข้อมูล detail ส่วนตัวของเราค่ะ เราอาจจะพูดว่าเรามาจากไหน อายุเท่าไหร่ background เราเป็นยังไงนะคะ เราอาจจะพูดได้ว่า um, I come from Thailand หรือ I am from Thailand หลังจากเราแนะนำว่าเรามาจากไหนแล้ว เราก็จะพูดถึงว่าเราเชื้อชาติอะไรเนาะในกรณีชาวต่างชาติ เพราะว่าเอเชียเราก็จะ look หน้าตาเหมือนกันเนาะเขาก็จะไม่รู้ว่าเรามาจากที่ไหน ก็จะบอกว่าโอเค I'm from Thailand I'm Thai ก็คือฉันเป็นคนไทย ไม่ใช่ว่า I'm Thailand ไม่ใช่นะคะ ต้องว่า I'm Thai ในการบอก nationality จะใช้แค่ว่า Thai สั้นๆคำเดียวค่ะ หรือถ้าเราอยากจะบอกอายุของตัวเอง แต่มันก็แล้วแต่เคสเนาะบางกรณีก็ไม่ต้องบอกอายุก็ได้ หรือบางทีเขาจำเป็นให้เราแนะนำอายุ เราก็จะพูดได้ว่า I am nineteen year old หรือจะพูดแค่ว่า I am nineteen ก็ได้ค่ะ เราสามารถบอกถึงสถานศึกษาของเราหรือที่ทำงานของเราก็ได้ค่ะ เราพูดได้ว่า I am studying at เตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้า School ก็คือฉันเรียนอยู่ที่โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้านะคะ หรือถ้าเป็นมหาลัยเราก็พูดได้ว่า I'm studying at the University of Newcastle แต่สำหรับคนทำงานเราก็สามารถพูดได้ค่ะว่า I am working at a bank เราจะบอกอาชีพของเราก็ได้ค่ะ I am engineering at พี ที ที ก็คือฉันเป็นวิศวกรอยู่ที่ปตทแบบนี้ก็ได้ค่ะซึ่งถ้าเราจะบอกว่าเราจบมาจากที่ไหนประวัติการศึกษาของเราเราพูดได้ว่า I graduated from University of Newcastle step ที่ สาม นะคะ เรายังสามารถเสริมกิจกรรมยามว่างได้ค่ะ เราจะพูดว่า I love to cook ฉันชอบทำอาหารค่ะ อาจจะพูดอาหารที่เราชอบก็ได้ค่ะ My favorite food is papaya salad เราสามารถบอกเป็นเพลงที่เราชอบ เราแค่เปลี่ยนจากคำว่า food ก็เป็นเพลง เป็น movie เป็น song ที่เราชอบได้นะคะ My favorite movie is Harry Potter เราจะพูดได้อีกว่า I like to cook ก็คือฉันชอบทำอาหารมันพูดได้หลายแบบมากเลยค่ะ I like to hang out with my friend ก็คือฉันชอบไปปาร์ตี้เที่ยวเล่นกับเพื่อนๆอย่างนี้นะคะ หรือสุดท้ายเราจะบอกก็ได้ว่าเราแบบชอบทำอะไร เราบอกไปแล้วนะว่าเราชอบทำอะไรชอบกินอะไร แล้วเราถนัดอะไรความสามารถพิเศษของเราอาจจะพูดได้ว่า I'm good at singing ก็คือฉันร้องเพลงเพราะมากเลยค่ะ step สุดท้ายนะคะ หลังจากที่เราแนะนำชื่อข้อมูลคร่าวๆของเราแล้ว ก็คือส่งสัญญาณนิดนึงว่าจบแล้วก็ให้เราตบท้ายด้วยว่า nice to meet you everyone or glad to meet you สุดท้ายนี้นะคะ ทั้งหมดก็มีแค่ สี่ step เองไม่ยากใช่ไหมคะ อยากจะฝากให้ทุกคนลองไปฝึกกันดูนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ Bye for now.